สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและ ท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองค่ะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นดวงรวมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีมังกรท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีมังกรทุกท่านคะในช่วงเดือนสิงหาคมดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าในช่วงเดือนนี้หลายๆท่านนะคะดวงชะตาจะมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับไปปรับเปลี่ยนอีกครั้งหนึ่งค่ะหากไม่ใช่เรื่องของการงานก็อาจจะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและเป็นช่วงที่ท่านจะต้องมีสติและมีสมาธิในการทำงานรวมไปถึงการใช้ชีวิตให้มากๆนะคะในช่วงเดือนนี้เพราะสาสาเหตุมา สาเหตุ ที่ท่านต้องใจเย็นๆเกิดจากอะไรมารับฟังกันเลยค่ะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกชาวราศีมังกรการงานของท่านในช่วงเดือนนี้จะไม่ค่อยได้ดั่งใจท่านมากนักอย่าใจร้อนขอให้ใจเย็นๆทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปนะคะช่วงนี้จะมีปัญหาเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะเป็นช่วงที่ท่านจะต้องอดทนและเหนื่อยกายเหนื่อยใจพอสมควรไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็ตามจะใช้เวลาในการทำงานนานกว่าปกตินะคะบางครั้งปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิดแต่ว่า ท่าน ช่วงระยะเวลานี้นะคะ หากท่านมีสติและใจเย็นๆงานจะสำเร็จได้ไวขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบก็พองานไหนที่สำคัญสำคัญให้ท่านทำก่อนงานไหนที่ยังไม่ค่อยจะสำคัญรอได้วางเอาไว้ก่อนนะคะช่วงนี้ท่านจะประมาทงานไม่ได้เลยเพราะว่าดาวประจำตัวของท่านนั้นเดินผิดปกตินั่นเองค่ะอะไรที่ท่านไม่คิดว่าจะเกิดกับเกิดขึ้นต้องแบกรับภาระเพิ่มมากขึ้นทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวและที่สำคัญจะใช้ไหว้วานใครก็ไม่ค่อยได้ถึงเขาช่วยท่านได้ก็ช่วยได้ไม่เต็มที่ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักทำเองจะสำเร็จดีกว่าให้คนอื่นทำให้จะมีเหตุให้ท่านต้องเดินทางแบบด่วนๆจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวท่านจะมีการติดต่อประสานงานบ่อยขึ้นจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาท่านจะไม่ค่อยได้อยู่เฉยๆไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆมักจะมีอะไรให้ทำให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลาเงินเพิ่มงานเพิ่มขึ้นข้อนี้ชัดเจนมากและจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาค่อนข้างบ่อยงานของท่านจะเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้นะคะงานจะมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาค่ะถึงได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าขอให้ท่านมีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆและใจเย็นๆฟังแล้วก็อย่าเพิ่งเครียดนะคะเพราะถึงแม้ว่างานของท่านนั้นจะมีเข้ามาเยอะก็ตามหรือแม้ว่าปัญหา มีให้ต้องแก้ไขเป็นระยะระยะ ข้อดีด้วยไหวพริบและไอเดียท่านแก้ไขกับปัญหาได้ งานเข้ามาเถอะ เพราะสุดท้ายแล้วท่าน ทำงานเสร็จทันกำหนดเวลาส่งแน่นอน แต่เหนื่อยจริงๆนะคะ เตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ ที่สำคัญต้องช่วยเหลืองานของคนอื่นหรือว่าต้องรับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราว เพราะว่าเจ้าของงานลาออกไปหรือว่าหยุดงานกระทันหัน ท่านอยู่ก็ต้องทำงานแทนเขาไปก่อนนั่นเองนะคะ แต่ด้วยความสามารถของท่านท่านเอาอยู่ งานเยอะรับมือได้แก้ไขกับปัญหาเก่ง และตรงจุดในช่วงนี้ และแก้ไขกับปัญหาได้ไวด้วยนะคะ การติดต่อเรื่องที่สำคัญสำคัญขอให้ท่านใจเย็นๆค่ะ เพราะว่ามักจะมีปัญหาแต่สุดท้ายแล้วนะคะ ท่านจะทำสำเร็จ ในช่วงเดือนนี้ท่านทำอะไรก็ตามอย่าใจร้อน และห้ามข้ามขั้นตอนเด็ดขาด ท่านใดที่ทำมาค้าขายช่วงนี้ท่านขายดีแต่ว่าท่านจะเหนื่อยกับการขายพอสมควร บางวันขายไปลุ้นไป ช่วงนี้พยายามกระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะ หาไอเดียที่แปลกใหม่ที่ไม่ซ้ำใครมากระตุ้นยอดขาย และยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้น ลูกค้าจะเมตตาช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าท่านค่ะ ส่วนท่านใดที่ค้าขายของใช้ในพิธีการต่างๆสายมู หรือว่าเกี่ยวข้องกับศาสนา ช่วงนี้ยอดขายดีขึ้นมากท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ เช่น พนักงานนวดเซอร์วิส หรือว่าพี่วินพี่แท็กซี่ ท่านจะเหนื่อยหน่อยต้องอดทนสูง แต่ไม่แย่อย่างที่ท่านวิตกกังวลใจนะคะ แต่ว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านใดที่ทำงานบริการต่างๆ หรือว่าทำมาค้าขาย ท่านมักจะเจอกับลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมาก ค่อนข้างบ่อยใจเย็นๆนะคะ ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ท่านนั้นยิ้มเข้าไว้เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ลูกค้าจะใช้บริการท่านเพิ่มขึ้น จะมาอุดหนุนท่านเพิ่มขึ้น อย่าหน้าบึ้งยิ้มเยอะๆค่ะ ช่วงนี้บางท่านที่ทำงานประจำ ท่านจะมีงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ งานพิเศษจะนำข่าวดีมาให้ท่าน ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์ เหนื่อยพอสมควร งานเร่งไม่ค่อยขึ้น แต่จะเสร็จทันกำหนดเวลาที่ท่านต้องส่งลูกค้าแน่นอนนะคะ อะไรก็ตามชาวราศีมังกรท่านคิดว่าจะแย่ ท่านจะไม่แย่อย่างที่ท่านวิตกกังวลใจแน่นอน ขอให้ท่านมีสติและใจเย็นๆให้มากๆ หากต้องการความช่วยเหลือให้ท่านนึกถึงคนที่ท่านรักและเคารพ บุคคลเหล่านี้จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ดีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ มีข่าวดีๆจากการเจรจาต่อรองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเรื่องของการงานค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้น ท่านมีดวงจะได้เงินพิเศษ เช่นได้เงินพิเศษจากงานพิเศษ หรือว่ามีคนใช้ไหว้วาน และให้ค่าตอบแทนเป็นเงิน ข้อนี้ชัดเจนนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วย และมีคนช่วยเหลือด้านการเงินค่ะ หากท่านวิตกกังวล และกำลังเครียดเรื่องของการเงินกลัว จะไม่มีเงินจ่ายค่านั่นค่านี่ ในส่วนที่ท่านจำเป็นต้องจ่าย กลัวจะไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สิน ขอบอกให้ท่านคลายกังวลใจตรงนี้เลยนะคะว่าท่านจะมีเงินให้กินให้ใช้ บริหารจัดการเรื่องการเงินได้ ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้กำลังจะแย่กลับมีทางแก้ทางออก จะมีเรื่องน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่าน แคล้วคลาดปลอดภัย นี่คือชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนสิงหาคมค่ะ เงินกำลังจะขาดมือ ก็มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง ตัวท่านเองก็แก้ไขกับปัญหาเก่ง รอดทุกเรื่อง แม้แต่ท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวก็ตาม การเงินรอดแน่นอน มาที่รายจ่ายของท่านกันบ้างนะคะ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของท่านนั้นค่อนข้างที่จะเยอะ รายจ่ายบางอย่างจะเพิ่มขึ้น รายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องราวภายในบ้าน และเกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน ค่อนข้างที่จะจุกจิก โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่บุตรหลาน รวมถึงตัวท่านเอง ช่วงนี้รายจ่ายจะเพิ่มขึ้นนะคะ ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางไปนั่นมานี่เพิ่มมากขึ้น หมดเงินไปกับการพบปะออกงานสังคม จะมีเหตุให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ท่านใดที่มีรถช่วงนี้หมั่นตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทางเป็นระยะระยะนะคะ เพราะว่าในดวงชะตาของท่านนั้นชัดเจนว่าท่านจะเสียเงินไปกับรถไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง หรือหากท่านไม่มีรถ ท่านก็จะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น จะได้ไปในที่ที่ท่านอยากไป ขอทิ้งท้ายนะคะว่าการเงินยังไงท่านก็จะไม่แย่แน่นอน ถามว่าท่านมีโชคมีลาภด้านการเงินหรือไม่ ท่านมีโชคด้านการเงินนะคะ จะมีเหตุให้ท่านได้เงินจากบางสิ่งบางอย่าง หรือไม่ก็มีคนช่วยเหลือ บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินกู้ยืมสำเร็จ บางท่านก็ได้เงินจากการเจรจาต่อรองค่ะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะ ระมัดระวังภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบ นอนไม่ค่อยหลับหลับหลับตื่นตื่นความเครียดสะสม ระวังอาการวูบบ้านหมุน มักปวดเมื่อยตามส่วนต่างๆของร่างกายความดันกำเริบ ฉะนั้นดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ พักผ่อนให้เยอะๆ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะ ขอให้ชาวราศีมังกรทุกท่านโชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านดวงดีดวงปัง หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง สวัสดีค่ะ